Vlad and Niki.
อ่าฮ่า
<laughs> สวัสดีจ้า
ฮะ นี่ผมดูอยู่นะ
แม่ชอบสีชมพูนี่นา
หืม
หา นี่ สีชมพูดีกว่า
ไม่สีดำดีกว่า
สีชมพู
สีดำ
สีชมพู
สีดำ
สีชมพู
สีดำ
ว้าวนี่ห้องสีชมพูของแม่นี่นา เย้
นี่ห้องสีดำของผมเอง ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ
โอ้
้
สีดำเหรอ
ว้า
โอ้
นี่เตียงผมเอง สีดำดีกว่า
ว้าว ชะ อ่า อืมได้เวลาแต่งหน้าแล้วจุ๊บ No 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 no
อืมโอ้ <coughs> อา อุ้ย
นี่วลาด
<laughs> โอ้
Hello.
หิวเหรอ
ฮะ
ไป Oh no!
หวัดดีน่ารักจังเลย
No!
อืม
แม่ครับขอไขควงหน่อย
ฮะโอเค อืมดีจัง
ฮะ อืม
ดูดีจังแม่ชอบสีชมพู
ไม่เห็นจะดีเลย
ทำไมล่ะ
สีดำสิครับ ไม่ใช่สีชมพูของแม่
ขอหน่อยได้ไหมจ๊ะ
โอเค
เย้ โอ้สีชมพู
อืมโอ้ไปกันเลย ได้เวลาสนุกแล้วสิ
นี่วลา ฮะ ว้าวลูกบอลสีชมพูดีกว่า
ฮะ
อืม แม่หิวแล้ว โอ้สวัสดีค่ะขอสั่งหน่อยได้ไหมคะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้าว
โอ้ว้าว
ดูสิอาหารสีชมพูล่ะ
ไม่อะอาหารสีดำดีกว่า
ฮ่า
หยุดนะ เราต้องกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ
อ่ะแน่นอนจ้ะ โอ้
อืมรอบถัดไป ว้า
ว้าว
ว
ว้าว
สุดยอด อุ๊ย
โอ้ต้องเช็ดด้วยนะจ๊ะ
โอเคครับ เอ๊ะ อีกแล้ว โอ้แม่ครับแม่
โอ้ โทษทีจ้ะ
ทุกสีก็ดีนะแต่ทุกคนมีสีโปรดอยู่แล้ว
แม่ชอบสีชมพู
แต่สีดำดีกว่านะ
โอเค เดี๋ยวไปแล้วนะ ภารกิจเริ่มต้นแล้ว กล้วย ไม่ อ๋อเกิดอะไรขึ้นน่ะ ไปกันเลย ว้าว สุดยอด เจ๋ง ล้อของผม
Okay.
ภารกิจเริ่มแล้ว รถหายไป เปิดประตู แล่แล่แล่ ตำรวจตำรวจ เร็วเข้า เอารถมาอีก ดีมาก เราช่วยรถได้เยอะเลย เย้ แล่แล่แล่